ซื้อสลากออมสินพิเศษ สอง ปี เจ็ดพัน บาท เอ่อ เจ็ดล้านบาท ถูกรางวัลทุกงวด รวมผลตอบแทน หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันสามร้อย บาท เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ กับสลากออมสิน สอง ปี ทั้งในรูปแบบใบสลากและแบบดิจิทัล ให้คุณได้ลุ้นรางวัลที่หนึ่ง มูลค่า สามสิบ ล้านบาท ในทุกๆงวดทุกๆเดือนกันเลยนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ รายละเอียดและหลักเกณฑ์นะครับ ระยะเวลาการฝากตั้งแต่วันที่ สอง ตุลาคม สองห้าหกแปด เป็นต้นไป ผู้มีสิทธิ์เปิดบัญชีบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ เจ็ด ปีขึ้นไป นิติบุคคลทุกประเภท อายุของสลากนะครับ มีอายุ สอง ปี มีสิทธิ์ถูกรางวัลถึง ยี่สิบสี่ ครั้งด้วยกันนะครับ ยี่สิบสี่ เดือน หน่วยละ หนึ่งร้อย บาท รายละเอียดดอกเบี้ยฝากครบ สอง ปี ได้รับดอกเบี้ย ศูนย์จุดหกห้า บาทต่อหน่วย หรือร้อยละ ศูนย์จุดสามสองห้า ต่อปีนะครับ อัตราดอกเบี้ยกรณีผิดเงื่อนไขการฝาก หนึ่ง ฝากไม่ครบ หก เดือน หากส่วนลด สอง บาทต่อหน่วย สอง ฝากไม่ครบ สอง ปี ไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ยนะครับ ฝากขั้นต่ำนะครับ หนึ่งร้อย บาทหรือ หนึ่ง หน่วย แล้วก็ไม่จำกัดวงเงินการรับฝากต่อรายนะครับ ระยะเวลาการจ่ายดอกเบี้ย จ่ายดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากก็คือ สอง ปี โดยโอนเข้าบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอน การออกรางวัลทุกวันที่หนึ่งของเดือนนะครับ ยกเว้นเดือนมกราเดือนแล้วก็วันที่ สามสิบ ธันวาคมนะครับ และเดือนพฤษภาคม ออกรางวัลวันที่ สอง พฤษภาคมนั่นเอง แล้วก็จุดหยุดจัดจำหน่ายในวันที่ออกรางวัล การรับรางวัล โอนเงินรางวัลเข้าบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนในวันถัดไปจากวันที่ออกรางวัล เงื่อนไขหลัก หากประสงค์ถอนสลากฉบับที่ถูกรางวัล ควรดำเนินการหลังจากวันที่ออกรางวัลแล้ว เพื่อไม่ให้เสียสิทธิ์ในการรับเงินรางวัล สอง ผู้ฝากต้องมีบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนสำหรับการรับโอนเงินต้น ดอกเบี้ยเมื่อสลากครบอายุ และก็เงินรางวัลด้วยนะครับ สาม รับฝากบัญชีร่วมได้ไม่เกิน สาม คน สี่ ไม่รับฝากบัญชีเพื่อประโยชน์ของผู้เยาว์ สลากครบอายุโอนเงินสลากครบอายุเข้าบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนได้เลย เงินรางวัลนะครับ รางวัลที่หนึ่ง ครั้งที่ออกจำนวนหนึ่งครั้งด้วยกัน เงินรางวัลละ สามสิบ ล้านบาท รางวัลที่สองจำนวนหนึ่งครั้ง เงินรางวัล หนึ่งล้านบาท รางวัลที่สาม จำนวนห้ารางวัลนะครับ เงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาท รางวัลที่สี่จำนวนสิบรางวัล รางวัลละ สามพัน บาท รางวัลที่ห้าจำนวนสิบห้ารางวัล รางวัลละ หนึ่งพัน บาท และรางวัลเลขท้ายสี่ตัวจำนวนหนึ่งครั้งนะครับ หรือหนึ่งรางวัล รางวัลละหกร้อยบาท กำหนดงวดและหมวดอักษรเฉพาะรางวัลที่หนึ่งและรางวัลที่สองเท่านั้นนะครับซื้อสลากออมสินพิเศษสองปีเจ็ด ล้านบาทจะได้รับ เจ็ดหมื่น หน่วย เจ็ดหมื่น หน่วยนั้นจะการันตีถูกรางวัลทุกงวดเลขท้ายเจ็ดตัวเลขละหกร้อยบาทนะครับจำนวนหก เจ็ดหมายเลขนะครับหกร้อยคูณเจ็ดก็ สี่พันสองร้อย บาท สี่พันสองร้อย บาทคูณยี่สิบสี่ก็ หนึ่งแสนแปดร้อย บาทรับไปเลยนะครับ ครบกำหนดจะขายได้หน่วยละหนึ่งร้อยบาทหกสิบห้าสตางค์คูณ เจ็ดหมื่น หน่วยก็เท่ากับ เจ็ดล้านสี่หมื่นห้าพันห้าร้อย บาทถูกรางวัลทุกงวด สี่พันสองร้อย บาทคูณยี่สิบสี่ก็ หนึ่งแสนแปดร้อย บาทนั่นเอง เจ็ดล้านสี่หมื่นห้าพันห้าร้อย บาทบวก หนึ่งแสนแปดร้อย บาทเป็น เจ็ดล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันสามร้อย บาทรับไปเลยนะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับสาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็นหนึ่งการแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมากสองนะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับสามมีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือสี่นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็สามศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับ เมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับ สแกนผ่าน Mobile Banking นะครับ และอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับ ก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะ มิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับ ตัวอย่างเช่น คิว อาร์ Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับ อย่าสแกนเด็ดขาดนะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ดูดเงินเรานะครับ หรือเอาเงินเราไป
ก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับ ASUNGHA นายหน้าเรื่องราวดีๆ ข่าวสารโดนๆนะครับผ่าน channel ASUNGHA-Review นะครับมีเรื่องราวให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ